น้องอุ๋งอิ๋งออกมาเคลื่อนไหว สุดทึ่งปรัชญาการใช้ชีวิต ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผมเนาะต้องบอกว่าทำเอาแฟนคลับ FC เนาะครับผมเนาะแห่กดไลค์กดแชร์พี่น้องแห่คอมเมนต์กันอย่างมากมายเนาะครับผมเนาะสำหรับโพสต์ของอีหล่าน้อยเฮาที่ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook อ่าส่วนตัวของอีหล่าน้อยเฮาอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง มียอดกดไลค์พี่น้อง ห้าพัน กว่าเกือบ หกพัน นะครับผม มีคอมเมนต์เกือบ หกร้อย คอมเมนต์พี่น้องและกดแชร์ออกไปเกือบ สามร้อย แชร์สำหรับโพสต์นี้ของอีหล่าน้อยเฮาซึ่งถือว่าเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตเนาะครับผมเนาะได้ดีเลยสำหรับสิ่งที่อีหล่าน้อยเฮาออกมาโพสต์ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์ว่า พอใจเท่าที่มี ยินดีเท่าที่ได้ แฮชแท็กบวงสรวงภาพยนตร์ห่อฝัน ฝากอีกหนึ่งผลงานการแสดงของหนูแน่เด้อจ้า นี่คือโพสต์ของอีหล่าน้อยเฮานะครับผมเนาะ FC โฟกัสพี่น้องอ่ากับโพสต์ของอีหล่าน้อยเฮานั่นคือนี่ละคือปรัชญาเนาะครับผมเนาะการใช้ชีวิตของอีหล่าน้อยเฮาพอใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้บ่เคยอิจฉาผู้ใดเนาะครับผมเนาะบ่เคยเว้าให้ร้ายผู้ใดบ่เคยใส่ร้ายป้ายสีผู้ใด ยินดีกับความสำเร็จกับเอ่อของคนรอบข้างเนาะครับผมเนาะแล้วก็พอใจในสิ่งที่เจ้าของได้พอใจในสิ่งที่เจ้าของมี ยินดีเท่าที่ได้นะครับผมเนาะนี่คือปรัชญาการใช้ชีวิตของอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องฟังแบบนี้แล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะครับผม ซึ่งบ่าวอีสานเองเนาะครับผมเนาะเราเฮาเห็นอีหล่าน้อยเฮามาตลอดนั่นล่ะพี่น้องตั้งแต่วันที่มาออดิชั่นนะครับผมเนาะจนถึงวันนี้น้องไม่เคยเรียกร้องอะไรนะครับผมอ่าบ่เคยเรียกร้องอิหยังพอใจในสิ่งที่เจ้าของได้ที่เจ้าของมีอ่าเอาความสามารถเนาะครับผมเนาะของเจ้าของเข้าแลกนี่คือตัวตนของอีหล่าน้อยเฮาพี่น้องไม่เคยริษยาใคร อ่า บ่เคยเว้าให้ร้ายผู้ใดจักเที่ยเลยอีหล่าน้อยเราเป็นคนที่บ่มีพิษบ่มีภัยกับผู้ใดเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานสามารถเว้าคำนี้ได้เต็มปาก อ่า สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC ที่ได้ติดตามกันมาตลอดก็คงจะเห็นจุดนี้อยู่แล้วเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเราพร้อมที่จะยินดีกับทุกคนพี่น้อง พร้อมที่จะยินดีกับคนรอบข้าง เห็นเพิ่นได้ดีเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเราก็ยินดีนำ อ่า ซึ่งบ่ได้ไปอิจฉาริษยาผู้ใดทั้งสิ้น อันนี้เราเห็นมาโดยตลอดเนาะครับผมเนาะ บ่แม่นว่าอีหล่าน้อยเรามีความคิดแบบนี้ตอนอายุ สิบเก้าเด้อพี่น้อง ตอนอายุน้อยๆเนาะครับผมเนาะ สิบหก สิบเจ็ด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อีหล่าน้อยเราก็มีความคิดแบบนี้ล่ะพี่น้อง อ่า ทำไมพ่อ พ่อแม่แม่ FC ถึงตกหลุมหลุมรักเด็กคนนี้ เพราะความใสซื่อความบริสุทธิ์ ความที่บ่มีพิษภัยกับผู้ใดเนาะครับผมเนาะ ความกตัญญูต่อคนที่มีพระคุณ อ่า เราก็เห็นมาตลอด ยิ่งเนาะครับผมเนาะมีภาพยนตร์พี่น้องที่มื้อนี้ล่ะพี่น้องจะมีการบวงสรวงเนาะครับผมเนาะสำหรับภาพยนตร์ที่ถือว่าสร้างขึ้นจากชีวิตจริงของอีหล่าน้อยเฮานั่นคือภาพยนตร์หอบฝัน อ่า มื้อวานนี้บ่าวอีสานก็ได้เฮ็ดคลิปลงไปเนาะครับผมเนาะว่าพี่น้องอยากเห็นฉากใดมากที่สุด อ่า อยากให้มีฉากใดอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ อ่า ซึ่งเฮ็ดคลิปเมื่อวานลงไปคนก็อาจจะเข้ามาเบิ่งบ่หลายและคอมเมนต์บ่หลายเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็โพสต์ทาง Facebook นำ หนึ่งฉากเลยที่คนอยากเห็นมากที่สุดพี่น้องที่มีคอมเมนต์กันเข้ามานั่นคือ ฉากที่อีหล่าน้อยเฮา อ่า ไปซอย อ่า ทางพระเอกแม่น้อยขายของอยู่บุญบั้งไฟ แล้วก็ลุยขี้ตมเนาะครับผมเนาะ อ่า ลุยขี้ตมเพื่อที่จะไปขอขึ้นร้องบนเวที ซึ่งมื้อนั้นอีหล่าน้อยเราก็ได้ขึ้นร้องนำเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ได้ทิป อ่า หน้าเวทีมานำ ซึ่งสร้าง สร้างความดีใจ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของน้องเลยล่ะพี่น้องที่ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ อ่า เจ้าของงานเจ้าของเวทีเพิ่นนำเนาะครับผมเนาะที่ให้โอกาสอีหล่าน้อยเราได้ขึ้นแสดงความสามารถ อ่า เฮ็ดให้น้องมีความมั่นใจเนาะครับผมเนาะ มีความฝัน อ่า ที่จะเดินบนเส้นทางนี้ มันเป็นเรื่องราวจริงๆของอีหล่าน้อยเรา ซึ่งเมื่อวานนี้บ่าวอีสานก็เว้าไป สาม สี่ สี่ฉากเนาะครับผมเนาะที่อยากให้มีในหนัง ซึ่งพี่น้องคลิปนั้นอาจจะบ่ได้ฟังก็มาฟังในคลิปนี้ก็ได้ อันนี้คือความคิดส่วนตัวเนาะครับผมเนาะที่บ่าวอีสานอยากให้มีในหนัง อ่า ซึ่งเราบ่ได้ไป เราบ่เป็นผู้กำกับเนาะครับผมเนาะ เราไม่รู้ว่าผู้กำกับจะเขียนบทและกำกับออกมาแบบไหน และจะมีฉากไหนบ้าง อ่า ในภาพยนตร์เรื่องนี้เราไม่รู้ แต่สิ่งที่ เมื่อเว้าถึงอ่าคำว่าหอบฝันเว้าถึงอีหล่าน้อยเฮา จุดเริ่มต้นเนาะครับผมเนาะก่อนที่จะมาอยู่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนที่จะมาเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถ้าเว้าถึงอีหล่าน้อยเฮาเรานึกถึงอะไร หนึ่งเลยฉากที่พี่น้องอยากเบิ่งนั่นล่ะพี่น้องนั่นคืออีหล่าน้อยเฮาถือเกิบลุยขี้ตมอ่าไปขอร้องเพลง สองเลยเนาะครับผมเนาะอ่า ฉาก เปิดหมวกตลาดนัด อ่าฉากนี้บ่าวอีสานเชื่อว่าต้องมีอย่างแน่นอน สามเลยที่จะสร้างให้พี่น้องได้อินเนาะครับผมเนาะแล้วก็ รับรู้ถึงความรู้สึกของลูกสาวก่อนที่จะมาถึงมื้อนี้ ฉากที่ ถูกปฏิเสธอ่า บ่ให้ใช้ไมค์ อ่า ตัวละ สามพัน กว่า ที่ มีการเปิดเผยออกมาเนาะครับผมอันนี้เราก็อาจจะบ่ได้เจาะลึกตรงนั้นว่าเป็นของใครอะไรแบบไหนยังไงแต่มีจริงๆนะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเฮา ถูกปฏิเสธบ่ให้ใช้ไมค์เพราะย้านไมค์ร้างย้านไมค์พัง ไมค์มูลค่า สามพัน กว่าบาท จนมื้อหนึ่งเนาะครับผมเนาะทางบอสโจได้มอบไมค์ราคา หลายหมื่นเนาะครับผมเนาะให้อีหล่าน้อยเฮา อันนี้เชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาก็ น่าจะเห็นโมเมนต์แบบอ่าตรงนี้กันอยู่เนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาใช้ไมค์ ราคาหลายหมื่นครั้งแรก ใช้ไมค์ อ่าไมค์หนีบหูอ่าอีหล่าน้อยเฮาเคยใช้มาหมดแล้วพี่น้องราคาหลายๆหมื่นราคาแสนก็เคยใช้มาแล้ว ถ้าเนาะครับผมเนาะมีฉากที่เป็นจุดเริ่มต้น ของอ่าการที่โดนปฏิเสธใน ในในตอนนั้นบ่าวอีสานเชื่อว่ามันจะ เรียกอารมณ์เรียกน้ำตา เรียกเห็นความรู้สึกเนาะครับผมเนาะอ่าเราก็อยากรู้ว่านักแสดงตอนนั้นซึ่งมีการเปิดเผยนักแสดงเนาะครับผมเนาะออกมาแล้วในวัย อ่าสิบสามปีของอีหล่าน้อยณขณะนั้น ก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วนักแสดงก็อยากเห็น ว่านักแสดงเพิ่นจะถ่ายทอดความรู้สึกออกมาจั่งใดเนาะครับผม ผมเชื่อว่าถ้าเว้าถึงอีหล่าน้อยเฮาน้ำตาไหลแท้ล่ะพี่น้องสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อๆแม่ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมอันนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้ว <laughs> สำหรับตัวบ่าวอีสานเองและอีกฉากหนึ่งที่บ่าวอีสานว่าเนาะครับผมเนาะ อ่า อาจจะเป็นช่วงที่อีหล่าน้อยเฮามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนั่นคือช่วงมาใหม่ๆ อ่าฉากหลังเวทีที่มาสมัครก็อาจจะต้องมีเนาะครับผมเนาะแล้วก็อีกฉากหนึ่งนั่นคือ ฉากที่อีหล่าน้อยเฮาขอตุ๊กตา จนเป็นที่มาของตุ๊กตาเต็มห้องห้องตุ๊กตา อ่าฉากนี้ บ่าวอีสานก็มองว่าควรต้องมี ซึ่งมันเป็นฉากในตำนานอีหลีเนาะครับผมเนาะของอีหล่าน้อยเฮาเป็นฉากที่ สร้างตำนานหลายๆเรื่องสร้างตำนานเลยล่ะพี่น้องมี FC ยังคอยเบิ่งคลิป ยังคอยเว้าถึงนะครับผมเนาะเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอยู่ ตุ๊กตาตัวแรก ของอีหล่าน้อยเฮา พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็แล้วกันพี่น้องอ่าเว้านัวหัวม่วนกันอ่ามื้อนี้บ่าวอีสานก็มานำเสนอเนาะครับผมเนาะคลิปของอีหล่าน้อยเฮาอ่ามาเว้าสู่ฟังเนาะครับผมถึงการใช้ชีวิตปรัชญาการใช้ชีวิตของอีหล่าน้อยเฮาล่ะที่พี่น้อง FC ก็น่าจะเห็นกันอยู่ ที่ได้ติดตามกันมาเนาะครับผมเนาะการใช้ชีวิตของอีหล่าน้อยเฮาเป็นแบบไหนอะไรแบบไหนยังไง พี่น้อง FC ก็คงจะเห็นกันเนาะครับผมเนาะแล้วก็รู้อ่ารู้อ่ากันเป็นอย่างดีแล้วนะครับผมเนาะสำหรับเรื่องนี้ ฝากพี่น้องนะครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ